สวัสดีครับผมที่นี่ช่องรถบ้านๆนะครับวันนี้ผมมีทีเด็ดมาอีกแล้วนะครับผมใครที่พลาดคันก่อนไปนะครับมาดูคันนี้นะฮะคันนี้เป็นนิสสัน Big M นะครับผมตัวพิเศษนะครับซันรูฟแท้โรงงานนะครับผม หายากนะฮะ คันนี้สภาพรถบ้านๆนะครับก็มีริ้วรอยตามตามการใช้งานบ้างนะครับผมไม่มีชนหนักนะฮะแต่ก็สภาพบ้านๆเลยนะครับผมจะสวยกว่าคันที่ผมลงไปคันก่อนหน่อย หน่อยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับล้อแม็กนะครับ ดูครับ นี่ครับสีสันประมาณนี้นะครับผม แต่รถเหนือแท้ครับลอนกระบะสวยครับนี่ลอนกระบะโรงงานเลยนะฮะ ลอนสวยนะครับ นี่ หัวไม่มีผุนะครับ ผมดูดูท้ายด้วย นี่ครับท้ายก็สวยครับ ไม่มีผุครับผม ไม่ใช่รถขนน้ำแข็งรถขนอาหารทะเลครับผม โดยรวมทรงดีครับคันนี้นะฮะ ทรงดีแซสซีสวยนะครับผม ไม่มีปะไม่ผุไม่ดามนะครับ นี่ฮะ มาดูภายในนี่ครับซันรูฟนะครับ ซันรูฟโรงงานนะครับผมแท้ๆนะครับ ภายใน เดิมหมดนะครับคันนี้โดยโดยรวมภายในก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หน้าปัดนะครับเข็มยังสภาพดีนะครับปกติรุ่นนี้เข็มมันโดนความร้อนมันงอแล้วนะครับ นี่ครับช่องแอร์ ต่างๆนะครับ โดยรวมยังดีอยู่นะครับ เบาะก็ตามนี้เลยครับ นี่ครับ แคปนะครับ โอเคมาดูเครื่องยนต์กันนะฮะ เรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันนะครับผม เพื่อนช่วยหน่อยครับ
โดนแตนไล่ต่อยว่ะ
<laughs> เพื่อนโดนบอกโดนตัวแต่ได้ต่อยนะใช่เหรอไม่ใช่แตนมั้ง
แตนเนี่ยดำๆเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย
อ่ะรถอีกหน่อยซื้อหน่อยอ่ะใส่โอเค
จะเล่นงานผมอีกแล้ว
ครับเครื่องเป็น บี ดี ยี่สิบห้า ฝาแดงนะครับผมดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ตัวนี้ถึกทนแรงประหยัดนะครับ คานหน้าเดิมนะครับผมเลขคานยังอยู่ครบนะครับ นี่ฮะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับคันนี้พวงมาลัย power นะครับโรงงานครับกระปุกเหล็กนะครับผม รถบ้านๆเดิมๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับพี่อ้วนสตาร์ทให้ดูหน่อยครับผม ให้พี่อ้วนสตาร์ทให้ดูนะครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
นะครับใครคิดถึงพี่อ้วนนะครับไม่ค่อยได้โผล่มานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้มัวแต่ซ่อมรถครับ
ครับผม เพราะงานหลักของพี่อ้วนจริงๆแกเป็นช่างนะครับผมแกจะช่วงนี้จะมีรถมาให้แกซ่อมเยอะนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาค้าขายรถเท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่ะ
ไท ทัน เอ็น จี วี นะครับ ซี ดี เอ็น จี วี นะครับ ที่เป็นโรงงานนะใครไม่ใครมีอยู่
อ่า
ฝากซ่อมได้นะครับเชียงใหม่
ครับผมโอเคนี่ครับ หลังคาซันรูฟนะครับตัวล็อกอะไรยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะบังแดดอยู่ครบนะครับผมอ่าเครื่องก็เดินดีครับแอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำนะครับ นี่ครับเครื่องเดินดีครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับพี่อ้วนปิดปิดดับเลยครับ เรามาคุยกับเรามาคุยกับ ผู้ชมหน่อย อ่านี่ครับ ก็เครื่องวิ่งทางใกล้ไกลไม่มีปัญหานะครับผม แต่คันนี้ก็จะสวยน้อยกว่าคันนั้นหน่อยนะครับ แต่คันนั้นผมก็ขายไปแสนแสนสามเก้ามั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ คันนี้ราคาก็จะ drop ลงมานะครับผม แต่น่าเก็บครับ รถมันน่าเก็บครับ เพราะว่ามันหายากครับผม สรุปโรงงานนะฮะ โฆษณาใน YouTube ยังมีอยู่นะ ลองไปพิมพ์ดูครับ มันจะขึ้นอยู่นะครับ รุ่นสรุปนะครับ มีอยู่นะฮะ นี่ครับ สีสันตามสภาพก็ตีประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผม ตามการใช้งานนะครับ รถใช้งานนะฮะ รถบ้านๆนะครับผม รถกระบะสวยนะครับ หลังคาก็สวยครับผม นี่สลูปอะไรก็ อยู่ครบทุกอย่างนะครับ อืมภายในก็ใช้ได้ครับ พวงมาลัยเดิมนะฮะ หน้าปัดดี คอนโซลดี แอร์เย็น power นะครับ เพลงมีฟังนะครับ โอเคนะครับผม ใครหาอยู่ให้ไวครับ คราวที่แล้วอ่ะ ผมลงไปรู้สึกจะโทรมาหลายเจ้ามากนะครับผม แต่ว่า คันนั้นอาจจะมีเจ้าเดียว เพราะคันนั้นไปอยู่กรุงเทพนะฮะ ผมไปส่งเองนะครับผม โอเคครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อมานะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ แอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผม จะวิดีโอคอลดูจุดไหน ยินดีให้ดูทุกจุดนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้วนครับ
ครับสวัสดีครับ